เป็นริดสีดวงทวารให้ใช้น้ำล้างส่วนก้นใช้ขี้ผึ้งป้ายยุบแน่นอนถ้าโผล่มาจากก้นต้องบีบให้แตกใช้เปลือกมะกรูดใส่เข้าไปในรูก้นก่อนนอน ริดสีดวงทวารใครไม่เป็นไม่มีทางเข้าใจวันนี้เราจะมาดูกันว่าวิธีไหนใช้การรักษาได้หรือวิธีไหนใช้ไม่ได้ มาดูวิธีการแรก เป็นริดสีดวงทวารให้ใช้น้ำล้างส่วนก้นขอตอบเลยนะครับถ้าใครเป็นริดสีดวงทวารและใช้วิธีการนี้ไม่จริงนะครับและไม่ควรทำอย่างยิ่ง หลายคนเป็นริดสีดวงทวารเชื่อว่าเกิดจากการที่ก้นเราไม่สะอาดนะครับเลยมีการใช้น้ำสวนเข้าไปสวนเข้าไปเพื่อให้ก้นเราสะอาดซึ่งวิธีการนี้เนี่ยค่อนข้างอันตรายการสวนเข้าไปเนี่ยจะทำให้มีโอกาสที่จะทำให้ลำไส้ได้รับบาดเจ็บและเกิดการทะลุของลำไส้ได้ไม่มีการช่วยเรื่องของริดสีดวงทวารซ้ำร้ายนะครับคนที่เป็นริดสีดวงทวารอยู่เนี่ยถ้าเกิดการอักเสบและการสวนเนี่ยอาจจะเกิดการแตกของริดสีดวงทวารทำให้มีเลือดออกขึ้นมาได้ความเชื่อต่อมา ถ้าเป็นริดสีดวงทวารถ้าโผล่มาจากก้นต้องบีบให้แตกอันนี้ขอตอบเลยนะครับว่าไม่จริงครับ ริดสีดวงทวารเนี่ยก้อนที่ยื่นออกมาบีบยังไงเนี่ยไม่มีทางแตกและไม่มีทางหายไม่แนะนำให้บีบเองเพราะว่าการบีบเองเนี่ยง่ายๆเลยคือจะเจ็บมากบีบไปเนี่ยจะยิ่งเจ็บนะครับคนไข้จะทนไม่ไหวถ้าเป็นถึงขนาดนั้นแนะนำให้มาโรงพยาบาลเอาออกภายใต้การฉีดยาชาเพื่อไม่ให้คนไข้เจ็บปวดนะครับวิธีการต่อมา เป็นริดสีดวงทวารใช้ขี้ผึ้งป้ายยุบแน่นอนขอตอบว่าจริงครับ ทางการแพทย์ของเราเนี่ยมีขี้ผึ้งใช้แต่เป็นขี้ผึ้งที่ผสมสารสเตียรอยด์จะสามารถช่วยเรื่องริดสีดวงทวารได้นะครับเพราะว่าขี้ผึ้งเนี่ยจะเป็นสารหล่อลื่นนะเวลาอุจจาระออกมาเนี่ยจะทำให้ลื่นออกมาง่ายจะลดการเสียดสีการถ่ายอุจจาระก็จะดีขึ้นการอักเสบของริดสีดวงทวารก็จะดีขึ้นการใช้ขี้ผึ้งธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยรักษาริดสีดวงทวารอะไรนะครับวิธีสุดท้าย เป็นริดสีดวงทวารใช้เปลือกมะกรูดใส่เข้าไปในรูก้นก่อนนอนโอ้โหวิธีนี้คิดว่าไม่ช่วยแน่นอนครับ เปลือกมะกรูดเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถช่วยรักษาริดสีดวงทวารได้แต่ต้องผ่านกรรมวิธีมากมายแล้วก็ผสมกับตัวยาอีกหลายตัวที่จะรักษาได้การใส่เปลือกมะกรูดไปที่ทวารโดยตรงเนี่ยจะมีข้อเสียเนื่องจากเปลือกมะกรูดเนี่ยมีสภาวะที่เป็นกรดลองคิดดูนะครับก้นเนี่ยที่เป็นเนื้อเยื่ออ่อนๆเนี่ยเจอสารที่เป็นกรดเนี่ยจะเกิดการระคายเคืองอย่างยิ่งดังนั้นการใช้เปลือกมะกรูดใส่ไปโดยตรงที่ทวารเนี่ยเป็นอันตรายห้ามทำนะครับ ถ้าไม่อยากเป็นโรคริดสีดวงทวารนะครับพยายามอย่าให้ท้องผูกดังนั้นเนี่ยเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยอย่าเข้านานนะครับจะเข้าไปก็คือถ่ายเลยอันที่สองคือดื่มน้ำเยอะๆเพื่อให้อุจจาระเนี่ยมีความนิ่มสุดท้ายนะครับทานอาหารที่มีกากใยหรือมีไฟเบอร์เช่นผักผลไม้ก็จะช่วยลดอาการท้องผูกและป้องกันการเป็นริดสีดวงทวารได้ครับ